วัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมบุ๊กร้านยางเจริญรุ่งเรืองงามวงศ์วาน วันนี้จะมาแนะนำยางรถยนต์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นยี่ห้ออะไรและเป็นรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และกด Subscribe Channel ของผมไว้ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดรับชมคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ ถ้าพูดถึงยางรถยนต์ขนาด 215 70 R15 แล้วก็ ทุกคนจะนึกถึงยางที่จะเน้นบรรทุกเป็นส่วนใหญ่นะครับขนของหนักแล้วก็ไม่นุ่มสบายนักนะครับสำหรับยางตัวนี้นะครับที่ผมจะมาแนะนำวันนี้มันมีชื่อว่ายาง MARSHAL รุ่น KC53 นะครับ MARSHAL เนี่ยเป็นยางที่ทราบกันดีว่าเป็นยางติดรถ BMW มาจากโรงงานนะครับจึงใช้เทคโนโลยีอันทันสมัยเนี่ยผลิตยางเพื่อใช้ในการขนส่งทางพาณิชย์อย่างรุ่น KC53 เนี่ยออกมา แต่ความพิเศษบางอย่างเนี่ยนะครับได้ถูกซ่อนไว้เพื่อรอการพิสูจน์ MARSHAL KC53 Made in Korea มองผิวเผินนะครับหน้าตาจะเหมือน Michelin XCD2 อย่างกับแกะเลยนะครับซึ่งยางตัวนี้เนี่ยให้โครงสร้างยางมาทั้งหมด 8 ชั้น รองรับน้ำหนักแนวตั้งได้สูงนะครับแก้มยางแน่นทรงตัวได้ดีแม้รับน้ำหนักเยอะนะครับก็ไม่ออกอาการย้วยโยนแต่อย่างใดนะครับแต่ทว่าเนื้อของหน้ายางที่ให้มาเนี่ย มันแน่นนุ่มสัมผัสดีไม่กระด้างดอกยางละเอียดสามารถใช้โดยสารในชีวิตประจำวันได้สบายๆผิดกับยางขนส่งบางตัวนะครับหรืออีกหลายๆตัวในท้องตลาดที่จะรู้สึกแข็งกระด้างนะครับ เอาตรงๆนะครับตอนที่ผมสัมผัสเจ้ายาง MARSHAL KC 53 ขนาด 215 70 15 ตัวนี้ในครั้งแรกเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงเนื้อยางรถเก๋งทั่วๆไปอะครับ เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่มีรถกระบะคันเดียวนะครับที่เป็นตอนเดียวหรือตัวเตี้ยนะครับ ที่จะต้องเน้นเรื่องของการโดยสารมากกว่าการขนของเนี่ย แล้วต้องเป็นใส่ขนาดนี้เท่านั้นนะครับ215 70 15 ขนาดนี้เท่านั้นเนี่ยผมนะครับการันตีเลยว่า MARSHAL ตัว KC 53 ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลย เมื่อเราลองทำการเปรียบเทียบยางประเภทเดียวกันนะครับและขนาดเดียวกันกับแบรนด์อื่นๆนะครับจะพบว่าเนื้อยาง MARSHAL KC 53 นี้เนี่ยนิ่มนวลเด้งกระชับมือนะครับให้อารมณ์เหมือนรถยนต์ที่นั่งเลย สรุปโดยรวมแล้วนะครับยาง MARSHAL ตัวนี้นะฮะเด่นทั้งเรื่องของการขนของและการเดินทางทั่วไปนะครับได้ทั้งบุญและบู๊ขนของหนักขนของเบารถใช้งานหนักรถใช้งานน้อยเลือกใช้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจหรือกำลังเลือกดูนะครับยางจะเปลี่ยนใส่รถยนต์ของตัวเองสักคันหนึ่งลองแนะนำให้มาดู MARSHAL ที่ร้านนะครับยังมีขนาดอื่นๆอีกเยอะเลยทั้งรถกระบะรถเก๋งนะครับรถตู้นะครับยังไงก็ลองสอบถามติดต่อกันตามช่องทางท้ายคลิปได้เลยนะครับและก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ของผมไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปรีวิวยางดีๆในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณครับสวัสดีครับ